สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริวรรณ เจียมโอฬารพงษ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาการจัดการสาขาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครรุ่นที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ นี่นะคะคือสถานที่ฝึกงานของข้าวค่ะ นั่นก็คือคลังสินค้าของบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนค่ะ และตำแหน่งที่ข้าวได้รับการฝึกฝนนะคะ นั่นก็คือพนักงานของ e-commerce ค่ะสำหรับความประทับใจนะคะที่ข้าวได้มาฝึกที่นี่
พี่ที่ทำงานนะคะ มีความเอาใจใส่และดูแลข้าวเป็นอย่างดีเลยค่ะทำให้ข้าวนะคะ ไม่รู้สึกตึงเครียดในเวลาการทำงานเลยค่ะ ข้าวสนุกกับการฝึกงานที่นี่มากๆเลยค่ะ
สำหรับการนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในงานนะคะ ข้าวเนี่ยก็จะได้นำความรู้ในด้านโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ โปรแกรม Microsoft Excel นะคะ จะใช้ตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนถึงจบขั้นตอนเลยค่ะ ที่ลูกค้าเนี่ยสั่งออนไลน์เข้ามา ฝ่าย support เนี่ยก็จะส่งข้อมูลมาให้ฝ่ายของข้าวนะคะ แล้วก็นำข้อมูลนั้นเนี่ยมาลงในโปรแกรม Excel เพื่อจัดแจงเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ข้าวขอขอบคุณบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนค่ะ ที่เอื้อเฟื้อให้ข้าวได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่นี่นะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ